เรนโบว์แก๊งนะคะ พร้อมครอบครัว มีจิตศรัทธาทำบุญถวายเจ้าแม่100 บาท
อันนี้คือไม่จริงเขย่าใหม่ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเรนโบว์แก๊งทุกท่านครับตอนนี้พบกับผมครับลิงเรนโบว์ครับผู้นำทางด้านสายความเชื่อที่ทุกคนต้องการตัวอยู่ตอนนี้นะครับผมเป้าหมายปลายทางของเรานะครับผมนั่นก็คือความเชื่อนั่นเองนะครับและวันนี้เราอยู่ที่เขาสามมุกเขาสามมุกอยู่อำเภออะไร เราอยู่ที่เขาสามมุกนะครับตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเล่าประวัติโดยย่อก่อนนะครับสามมุกเนี่ยเป็นชื่อสาวงามที่แสนสวยมากเลยนะครับที่อยู่พักอยู่แถวๆนี้ตัวละครก็จะมีลูกกำนันคนหนึ่งชื่อว่าแสนนะครับผมได้มาวิ่งว่าวแล้วว่าวได้มาตกอยู่ที่กระท่อมของสามมุกนั่นเองก็ได้มีโอกาสเจอกับคนที่ชื่อแสนแล้วก็ตกหลุมรักกันก็มาเจอกันบ่อยๆแล้วก็คนที่ชื่อแสนเนี่ยก็สวมแหวนให้กับสามมุกนะครับแล้วก็สัญญาร่วมคำสาบานกันเลยว่าจะต้องแต่งงานกันถ้าไม่ได้แต่งงานกันก็จะต้องมีอันเป็นไปอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละประมาณนี้นะครับประมาณนี้คร่าวๆไม่อยากเจาะ detail เยอะ เพราะจำไม่ได้เหมือนกันถูกต้องครับผมไปไปมาพ่อที่เป็นกำนันของแสนเนี่ยรู้ว่าแสนได้คบกับสามมุกก็ไม่ชอบใจเพราะว่า อาจจะเป็นตำนานความรักแบบไทยๆคล้ายๆกับกึ่งโรมิโอจูเลียสหน่อยก็มีการกีดขวางไม่ให้แต่งงานจนสุดท้ายแสนต้องไปแต่งงานกับคนที่ชื่อมารีครับในวันแต่งงานของแสนเนี่ยนะครับผมก็จะมีสามมุกยืนถือล่มเอ้ย สามมุกยืนถือว่าวไม่ใช่ดิยืนถือแหวนแล้วก็ถอดคืนให้กับแสนนะครับในงานแต่งสามมุกก็มาที่ยอดน่าจะยอดแถวนี้แหละฮะเพื่อมาโดดหน้าผาตายและแสนก็มาโดดตามครับก็สิ้นสุดตำนานโรมิโอจูเลียตภาคตะวันออกนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะแต่เรื่องความเชื่อคนที่ขับเรือชาวประมงก่อนจะออกเรือก็จะต้องมาไหว้ศาลของเจ้าแม่สามมุกเพื่อขอเอาฤกษ์เอาชัยนะโดยการถวายพวงมาลัยมะลิหรือกระทั่งมะพร้าวเพื่อเป็นสิริมงคลจะได้ออกเรือด้วยความปลอดภัยนั่นเองเป็นความเชื่อล้วนๆนะทุกคนนะตรงนี้นะโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับผมอ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันดีกว่าว่าข้างบนของเขาสามมุกเนี่ยหรือศาลเจ้าแม่สามมุกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับไปบรรยากาศของหน้าศาลดูโอโถงและอลังการมากเลยแล้วผมว่าข้างบนเนี่ยน่าจะมีคนที่แบบค่อนข้างที่จะศรัทธาในตรงนี้เยอะมากๆเลยโดยจากปริมาณรถที่จอดอยู่หน้าศาลเจ้าแล้วก็เชื่อมั่นได้เลยครับผมว่าคนค่อนข้างเยอะและช่วงวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะเราเข้าไปดูข้างในกันเดี๋ยวว่าจะมีการทำบุญสักการะอะไรพอผ่านเข้ามาสักแป๊บหนึ่งก็จะเจอนี่ครับรูปปั้นของพระศรีวลีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสวดมนต์นิดนึงนะครับ ก่อนหน้าที่จะเข้าไปทำบุญสักการะผมขออนุญาตอ่านนิดนึงนี่ตำนานประวัติเจ้าแม่สามมุกนี่มีตำนานเล่าขานว่านับพันปีเป็นเทพเจ้าผู้ที่รับองค์การจากเง็กฮวงฮ่องเต้นะครับผมให้อวตารจุติลงมาในโลกมนุษย์โดยให้สัจจะต่อหน้าเทพแห่งสวงสวรรค์ว่าเมื่อพบผู้เจ็บป่วยต้องช่วยเหลืออ้าวผมว่านี่น่าจะเป็นที่เกี่ยวกับเจ็บป่วยก็มาขอให้หายป่วยได้นี่เขาบอกว่านี่อย่างมากสาธุชนที่กราบไหว้นับถือ สดุดีท่านว่าเทพเจ้าแห่งท้องทะเลมหาสมุทรชาวจีนเอ่ยนามท่านว่าไฮตังหมานะครับผมเราได้ความรู้ใหม่กับแม่ๆนะครับแม่ๆบอกว่าที่เนี่ยเป็นศาลของเป็นศาลจีนเลยนะครับไม่ใช่ศาลไทยที่ผมพูดมาข้างต้นอาจจะผิดนะก็คือเป็นศาลจีนเลยนะครับตรงนี้ก็จะบูชาสักการะในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับการออกท้องทะเลขอให้ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองปลอดภัยกลับมานะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของโรคภัยด้วยคุณแม่ใช่ไหมโรคภัยเลยเนาะคุณแม่บอกว่าตรงนี้ขอได้ทุกเรื่องเลยนะเป็นศาลจีนความรู้ใหม่เลยของผมนะครับสำหรับคนที่มาบูชาสักการะวัดจีนแบบนี้นะครับถามว่าวัดจีนกับวัดไทยต่างกันยังไงคือวัดจีนส่วนใหญ่เป็นเรื่องของความสำเร็จโรคภัยต่างๆแต่ถ้าวัดไทยเดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งตอนท้ายเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าตอนท้ายจะเป็นเรื่องของความรักแน่เป็นไงน่าสนใจใช่ไหมคนดูคุณแม่แม่แนะนำมาว่าการบูชาเนี่ยต้องเริ่มจากการไหว้ก่อนไหว้ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนถูกไหมคุณแม่วิธีการบูชานี่ต้องยังไงบ้างครับธูปเทียนชุดละ30 บาทใช่ไหมครับโอเค1ชุดจะมีอะไรบ้างครับเทียน2แท่งนะครับผมแล้วก็ธูป1ห่อและน้ำเนี่ยแหละครับคุณแม่อ๋อ30 บาทเหมือนกันส่วนใหญ่ศาลเจ้ามีตะเกียงให้เติมทุกที่เลยเนาะไปตรงซีกงใช่ไหมคุณแม่ซีกงนะครับมาตามมาเลยการมาวัดจีนเขามีคำอธิบายหมดเลยนะทุกคนดูดิวิธีการจุดก็คือ1จุดเทียนคู่หนึ่งปักถาดเทียนโอเคเราเริ่มจากการจุดเทียนคู่หนึ่งก่อนเลยนะครับผมพอจุดได้ปุ๊บเราวางเลยนะฮะตรงนี้เหมือนจะดีมากเลยจะเป็นน้ำมันเป็นน้ำปกตินะครับแล้วก็ให้เสียบไปได้เลยนะต่อไปนะครับผมหลังจากจุดเทียนเสร็จนะครับที่พิธีการบอกก็คือจุดธูปทั้งหมด14ดอกตอนนี้ธูป14ดอกก็อยู่ในมือผมนะครับเขาบอกให้จุดธูป14ดอกก่อนเลยนะครับ พอเราจุด14ดอกเสร็จแล้วนะครับข้อ3ไหว้เทวดาฟ้าดินเสามังกรปัก3ดอก ปัก3ดอกไปเลยนะครับด้วยความเชื่อมั่นนะครับความเชื่อมั่นอันแรงกล้านะครับจะทำให้ผลตอบรับมัน success อย่างที่เราต้องการได้นะครับมาต่อไปนะครับผมไหว้เจ้าแม่ในศาลปักกระถางใหญ่9ดอก เรียบร้อยนะครับผมเหลือ2ดอก ประตูข้าง ละ1ดอกรวม2ดอกอ๋อประตูข้างมีโอ้ตรงนี้นะครับ กว่าจะผ่านไปได้แต่ละ step ของการทำบุญตรงนี้นะผมบอกว่าต้องใช้พลังใจอย่างมากนะครับผมแล้วก็แรงศรัทธานะครับผมไม่มีอะไรร้อนเกินศรัทธานะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เกินศรัทธาที่เรามีแน่นอนนะครับไปต่อนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะการทำบุญด้วยน้ำมันนะครับผมหมายถึงความสว่างไสวในชีวิตของเรานะครับผมไม่ว่าเราจะเดินไปที่ทางไหนต่อให้มันจะมืดแค่ไหนครับเรามีน้ำมันเทียนนะครับเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับเรานะครับผมคุณแม่ได้แนะนำมาว่าข้างหน้าจะมีกระถางที่ให้เทน้ำมันเนี่ยครับ4กระถางและข้างในอีก4กระถางเราไปดูนะครับว่าวิธีการเทยังไงบ้าง1ขวดนี้ต้องให้พอนะครับ balance ให้ดีนะในการ balance ให้ดี ว่าเราจะเทยังไงนะครับผม เมื่อกี้ตัดออกนะครับฉากที่ผมจะล้มเมื่อกี้ตัดออกเลยนะฮะ ที่เหลือข้างในไปตามเข้ามากันเลยทุกคนนี่คือเจ้าแม่ทับทิมนะครับผมหรือจุ้ยบวยเนี้ยนะครับผม ผมได้ทริคใหม่ครับนี่เขาเรียกว่าซิมป่วยนะทุกคนอันนี้วิธีการเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าให้เรา เขย่า CMC ก่อนถ้า CMC แม่นหรือไม่แม่นต้องโยนซิมป่วยนี่นะครับผมถ้าคว่ำอันหงายอันแสดงว่าใช่ถ้าคว่ำหมดไม่ใช่ถ้าหงายหมดก็ไม่ใช่ต้องคว่ำอันหงายอันนะมาดูกัน4นั่นเองนะครับผม4อันนี้คือไม่จริงเขย่าใหม่27ว่ะมีลุ้น ไม่จริงเมื่อกี้ก็ไม่จริงไม่เป็นไรเอาใหม่12ครับ ของเราอันนี้ของเราแน่นอนละ เบอร์12เขาบอกว่า มันค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับอันนี้ก็ไม่ดีเลิศแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับผมนี่ครับทุกคนแล้วผมอยากรู้มากเลยนะครับว่าการทำบุญด้วยว่าวนี่ยังไงเดี๋ยวผมลองมาถามคุณแม่สรุปอย่างนี้นะครับก็คือทางที่คุณแม่เขาบอกว่าเจ้าแม่โปรดว่าวมากคนก็จะมาสักการะโดยการเอาว่าวเนี่ยเขียนชื่อนามสกุลของเราแล้วก็ไปอธิษฐานแล้วก็มาทำบุญตรงนี้เอาว่าวมาไว้ห้อยตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จตามที่ขอหมดเลยใช่ไหมครับโอเคงั้นเรามาลองกันวิธีการบูชาว่าวยังไงครับคุณแม่ตัว40มาครับผมต้องเป็นว่าวสีแดงเท่านั้นนะครับผมเวลาเขียนตั้งหัวว่าวขึ้นและเขียนด้านข้างนะครับผมจะเขียนในนามของเรนโบว์แก๊งได้ไหมคุณแม่ไหนคุณแม่ลองพูดออกไหมผมหน่อยไหมครับว่าเรนโบว์แก๊งขอให้เฮงๆรวยๆได้ไหมครับ
ค่ะก็มีผู้มีจิตศรัทธานะคะ วันนี้ร่วมทำบุญเรนโบว์แก๊งนะคะ พร้อมครอบครัว มีจิตศรัทธาทำบุญถวายเจ้าแม่100 บาท บุญกุศลวันนี้ขออำนาจบารมีเจ้าแม่ปกปักรักษาคุ้มครองค่ะ
ตา
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทำธุรกิจการค้าหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
สาธุนะครับคุณแม่บอยพูดสาธุนะครับหลังจากทำบุญตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมคุณแม่แนะนำว่าให้ไปขอพรข้างในก่อนครับก่อนที่จะเอาว่าวไปแขวนข้างนอกเนาะ ตอนแรกนะคุณแม่บอกว่าถ้าทำบุญข้าวสารกับที่คุณแม่นะครับ100 บาทได้1ชุดสำหรับข้าวโรงเจนะครับทำบุญนะครับตรงนี้แล้วก็คุณแม่จะแถมว่า100 บาทจะให้ฮูมา1อันนะครับแต่สำหรับผมคุณแม่บอกว่าลิงเรนโบว์เป็นคนน่ารักมากเลยนะคุณแม่ก็เลยให้ฮูมา3อันนะครับให้มาตรงนี้ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากได้นะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะส่งฮูไปที่บ้านนะครับเล่นๆเพื่อช่วยกันบูชาสักการะนะครับผมเดี๋ยวทางผมจะเก็บไว้อันหนึ่งนะครับผมว่าวที่เราขอเสร็จแล้วนะครับผมจากองค์แม่นะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาไปห้อยกันนะครับผมข้างนอกไปเรียบร้อยนะครับเรนโบว์แก๊งพร้อมครอบครัวนะครับผมก็ขอให้ทุกคนที่ดูเรนโบว์แก๊งและเป็นครอบครัวเดียวกับเรนโบว์แก๊งนะครับมีความสุขความเจริญมากๆเลยนะครับผมประสบความสำเร็จนะต้องการสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามนั้นนะครับผมสาธุครับผมไปแล้วเราไปดูข้างบนกันดีกว่ามีข้างบนใครที่เป็นศรัทธานะผมว่าหลักๆมาก็คือมาเคาะระฆังอ่ะมาเคาะระฆังกันนะ จากข้างบนตรงศาลเจ้าที่เราขึ้นมาชั้น2อะเห็นวิวทะเลเลยทุกคนดูดิเห็นวิวทะเลของบางแสนเลยนะครับนี่เป็นไง ยังไม่หมดนะครับผมบอกเลยในเทปนี้นะมีความพิเศษมากเลยเพราะตอนแรกอ่ะเราไป search หาว่ามีศาลเจ้าแม่สามมุกอ่ะมันมีอยู่2ที่เว้ยซึ่งไปคุยกับคุณแม่มาเมื่อกี้คือที่เนี่ยเป็นศาลจีนแต่มันมีศาลไทยอีกเดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากจบตรงนี้เดี๋ยวไปดูศาลไทยกันเดี๋ยวว่าจะมีอะไรที่มันคล้ายกันหรือเปล่าและแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่ศาล เจ้าแม่สามมุกนะครับที่เป็นแบบไทยนะครับผมและตอนนี้เขาบอกเลยว่าตรงนี้นะครับที่เป็นที่ขอความรักแล้วก็บริเวณนี้น่าจะเป็นหน้าผาที่แม่สามมุกกระโดดลงมานะครับใครจะมาขออะไรหลังจากที่ศาลเจ้าที่เป็นจีนแล้วก็เป็นศาลเจ้าไทยก็อยู่ตรงนี้นะครับใกล้เคียงกันไม่ไกลมากน่าจะประมาณ500 เมตรได้นะครับผมถ้าใครอยากจะสักการะอะไรก็สามารถมาสักการะตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันพร้อมกับวิวทะเลสวยๆตรงนี้นะครับที่เป็นแหลมนะไม่แน่ใจว่าแหลมอะไรเหมือนกันนะครับผมก็บรรยากาศค่อนข้างดีมากเลยและใครหาซื้อเลขดีเลขเด็ดไม่ได้ผมขอแนะนำนะครับข้างล่างคอมเมนต์เหมือนกันครับแหล่งรวมเลขดีเลขเด็ดสามารถไปตามเล่นกันได้เลยนะครับผมก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับเทปหน้าผมจะไปที่ไหนกันแต่บอกใบ้ก่อนนะครับว่าอยู่แถวในบางแสนนี่แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิงเรนโบว์ด้วยนะครับกับช่องเรนโบแก๊งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ไม่เข้าไปแล้ว
ไม่เข้าไป insert ไงเดี๋ยวกูไปเล่นทะเล ชีวิตกูมาเล่นทะเลตรงเนี้ย